โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับด่านที่มีชื่อว่าอะไรวะ <laughs> นี่ต้องอย่าโดนไฟนะฮะ อยู่ในป่าโอ้ไฟไหม้นะฮะ ช่วยแล้วครับ อ้าวกำไม่ทันนะฮะ โอ้ โอ้โอ้ อยู่ในระดับความยากปกตินะฮะ โอเค โอ้หลังเข้าหลังเข้าครับ โอเค lock and loaded <laughs> เต้นครับเต้นนะฮะ โอ้นะจริงๆเลยนะฮะ แหม จุดนี้นะฮะ ไปครับไปเลย เวรกรรมทำไมกูโดนฟะ โอ้บอสนะฮะในจุดนี้ผมต้องเกิดมานะฮะ แน่นอนนะครับ ไม่ได้เลยครับผมบอสมานี่ผมต้องเนี่ยฮะ นี่ก็เป็นวันว่างๆของผมนะก็เลยอัดเอ้ยกูอัดไปทางบอสทำไมวะ โอ้ยแม่ง โคตรขำเลยครับผมเมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้นี่คือกระโดดเข้าไป <laughs> รับ damage ครับ โอ้ซุปเปอร์ไซย่าแล้วฮะ เดี๋ยวนะ บนอะไรฮะบนอะไรฮะ warp ได้ด้วยนะฮะ เวลามันจะหมดแล้วว่ะ จะทันได้ไงวะ เวลามันจะหมดแล้วโอ้ย เวรกรรมนะฮะ ที่เราทำ quest นะแค่เข้าชีวิตได้9 นาทีอยู่นะฮะ ชนะอยู่นะฮะเมื่อกี้มีเพื่อนชนะเรียบร้อยแล้วฮะโอ้เร็วดีนะฮะ วิ่งไป จบเรื่องฮะยังไม่จบนะครับผมโอเค ต่อเลยนะฮะ ด่าน4ครับเข้าไปใน Gate of Hell นะฮะโอเค โอ้โห กินนารีหรือเปล่าทุยไม่ใช่นะฮะ เหมือนทหารในสมัยทหารจีนนะใช่ไหมฮะในสมัย ยุคที่แบบสงครามโลกประมาณนั้นไหม หรือชาวนาวะ เราชาวนา โอ้แล้วจะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าผมจะพุ่งเข้าไปทำไมนะครับ <laughs> โอ้โห รุนแรงมากจริงๆฮะและจุดนี้ เดดเอ็นครับเดดเอ็นนะ ก็ไม่มีอะไรครับที่อัดคลิปนี้อัดเล่นๆนะฮะ จะลองดูว่าไอ้โปรแกรมที่แบบอัดแบบว่า แบบ frame rate ไม่ค่อยตกเนี่ยมันจะมีกระตุกอะไรบ้างหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดไม่มีกระตุกผมก็จะลงไปอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น game อะไรนะฮะ โอเคนะฮะคลิปนี้ก็มาเล่นกันนะโอ้โหล้ม ล้มล้มช่วยคนไม่ทันแล้วอย่าเจ็บโอ้โหจังหวะนี้นะครับผมโอ้ ปาร์ตี้นะเลยปาร์ตี้ปาร์ตี้ล็อกตึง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  โอ้นะเข้าไปช่วยไม่ได้จริงๆนะครับปืนผมก็หมดแล้วนะฮะ โอ้ไม่ได้ฮะไฟไฟไฟอยู่ในปาร์ตี้โอ้ไฟติดตูดนะฮะ แหมฟับเสร็จกูละนะฮะงานนี้นะครับผม โอเค ขโมยหมด เยอะเคมีดาบแล้วนะฮะเราจะไปลองกันนะครับผมว่ามันประสิทธิภาพนะฮะทรงอานุภาพขนาดไหนนะฮะ ชุบ ฟับ นี่ครับ แลกมาด้วยเลือดนะฮะ <laughs> ไม่เหมาะกับกูแล้วนะฮะ โอ้นี่ก็ปืนสีแดงเลยนะฮะของใครว่าน่าจะเป็นของเพื่อนคนที่ตายเมื่อกี้นะฮะอยู่ใกล้ไปนะครับหลบหน่อย โอ้ ยิงที่ยิงที่ยิงที่ช่วยเพื่อนก่อน โอเคนะฮะ คุ้มกันด้วยนะครับผมมาจุดๆนี้เรียบร้อยนะครับผมนะผู้หญิงนี่ผมจะรีบวิ่งเข้าไปช่วยทันทีนะ <laughs> คนดีนะสองมาตรฐานมากๆนะฮะ มาแล้วฮะมาแล้วโย ฟันปูด โดนแบ็คแฮนด์นะฮะ โอ้นะฮะ โอเค เอาแล้วทำไมผมมาเกิดอ๋อบั๊กนิดนึงนะฮะบั๊กนิดๆนะฮะ ไม่เป็นไรฮะมีบ้างครับผมมันต้องมีบ้างนะฮะ ไม่มีเลยมันจะ เป็น game เหรอ ต้องมีบ้างเด้อนะพุ่งมา2ตัวนะฮะ มี3ป่ะ2ตัวนะฮะกับฝูงซอมบี้นะครับ ให้มันชนไหมครับโอ้โหแม่งซอมบี้โยนระเบิด หลบครับ วิ่งฮะหา cover หา cover หา cover เว้ยไม่ใช่ไม่ได้หามึงไม่ใช่แล้วไม่ได้ไอตัวนี้ก็ไม่เกี่ยว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเค ตรงนี้นะฮะน่าจะปลอดภัยอยู่ โอ้ โอ้นะฮะไม่เคยคิดที่จะทำร้ายผู้หญิงเลยนะฮะ แต่เจอแบบนี้ก็ไม่ไหวนะฮะ ใช่ไหมฮะผม นี่ฮะฟุ๊บ หลบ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 โอ้โหระเบิดเต็มครับ น้อยหนานี่ เป็นช่อเลยอ่ะมันเป็นช่อป่ะ โยนมาเป็นแบบเป็นตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโยนมา เรียบร้อยนะฮะได้สักตัวก็ดีนะฮะปืนผมมันไม่ค่อยดีนะครับ แล้ว อยู่ตรงนี้แต่เมื่อไหร่ครับพี่ โอ้โหเอาหัวขวิดนะฮะถอยสิครับ ผิดทางแล้วนะฮะถอยปุ๊บมันชนเลยนะฮะ วับโอ้โห เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานหรือเปล่าฮะเมื่อกี้เหมือนว่าเขาจะหันหลังอยู่นะ อ๋อ ผมคงดูเขาปิดผิดไปอะนะฮะปิดปิดปิดเนี่ยปิดปิดปิดนะฮะไม่ใช่ฮะผิดไปนะครับผม รอดก็เก่งแล้วฮะ ตัวนึงอยู่ข้างล่างขึ้นมาแล้วนะฮะ ตาย ผมจะบอกเพื่อนยังไงอะฮะมัน มีระบบไมค์ไหมฮะแบบตะโกนเอ้ยแม่งหลังเข้าอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าอันนี้มันเราดูข้างหลังเราดูไม่ค่อยได้เราต้องพยายามเนี่ย โอ้นะฮะ ไม่มีอะไรจะสู้แล้วมีแต่นี่เอาไปนะฮะให้เลยนะฮะ ไม่ได้เลยนะฮะโอ้ไม่มีปืนแล้วนะฮะ สู้อะไรไม่ได้แล้วนะครับผมยกเว้นฮะ กระแทก ทำไมฮะเนี่ย โอเคครับผม บอสนะฮะ มาแล้วนะฮะ โอเค ตัวนี้นะครับผมต้องยิงเข้าตรง ท้องมันนะฮะ แบบ ตรงที่มีลูกดราก้อนบอลอยู่นะฮะ ดวงตาแห่งกอก้อนบอลใช่หรือเปล่าวะ เข้าไปช่วยครับยิงเกาะมันไม่ได้นะฮะ เอาแล้วฮะ มันเรียกลูกมันนะครับผมซึ่งลูกมันเนี่ยเรา ไม่สามารถที่จะอัดได้ยิงได้รู้สึกนะ ยิงไม่ได้นะฮะต้องยิงที่ตัวมัน เท่านั้น โอ้ลำบากนะฮะ แค่ใส่เข้าไป หายไปไหนละ หายไปไหนแล้วครับ อยู่นี่ไงฮะ วิ่งสิครับผมโอ้โหคนละทางกันเลย วิ่งไปวิ่งไป โอ้เพื่อน เมื่อกี้คิดว่าซอมบี้นะฮะยิงอัดหน้าไปทีนึงครับโอ้เดี๋ยวไม่ทันนะช่วยกัน ทันไหมฮะไม่ทันนะครับผมวิ่งมาช่วยโอ้โหได้คนดีนะฮะ โลกต้องการคนอย่างนี้นะฮะ ค่อยมีกำลังใจเล่นหน่อยครับผม แหม โอ้จูออนนะฮะ โอ้ถีบได้ด้วยเหรอไม่ใช่นะเขา เดี๋ยว ช่วยครับเมื่อกี้เขาช่วยเรานะเราต้องช่วยโอเคโอเค ยิงล่อไปคนหนึ่งครับแล้วก็ต้องทำการเป็นทีมนิดนึงครับ นะฮะโอ้มีเพื่อนนะฮะ ผู้หญิงช่วยด้วยนะฮะ มีอะไรดีได้นะฮะ อย่างนี้โลกค่อยน่าอยู่นะฮะ โลกค่อยน่าอยู่นะฮะ มันไล่โตแล้วโอ้ย เกือบหมดหลอดรู้เลยว่าโดนฟาดที่หลังนะฮะแอนเลยนะจุดนี้ ต้องอยู่ไกลมันนิดนึงนะฮะเดี๋ยว อย่าทันไหมวะนะ จะไปช่วยทันไหมฮะไม่ทันนะโอ้โห อนาถจริงๆฮะน่าจะ การตายที่โอ้ยหลบไม่ทันนะฮะ ไม่ใช่แบบห่วงมากแน่นอนนะฮะ ใส่เข้าไปครับใส่มา โอ้ หลบอ๋อต้องหลบหลังมันใช่ไหมฮะ ส่วนใหญ่หลังมันไม่ค่อยมีนะฮะ นะฮะ <laughs> ทำไมคิดจะทำดีทีไรกูต้องตายทุกทีเลย เกิดมาอีกสักรอบจะเป็นไรไปนะฮะรอบนี้เราต้องแบบ ตั้งใจเล่นนิดนึงนะฮะ ยังมีปัญหากับท่านั้นอีกนะต้องไปอยู่ใกล้ๆมันเนี่ยเลยนะท่าเนี่ยจะหาทางได้ยังไงนะฮะ ไปอยู่ใกล้ๆมันแน่เลยเอออย่าช่วยเราตอนไป นะฮะชีวิตนักสู้นะฮะผม <laughs> game นี้เราต้องหาเข้าไว้นะฮะใครแย่งเก็บกระสุนผมเนี่ยมาแล้วครับผม ต่อยเข้าไปเลยครับ อีกแล้วโอ้โดนอะไรฮะเนี่ยอ๋อโดนระเบิดนะฮะ ระเบิดจากเด็กมานะฮะ โอ้มีคนใช้คอนชุบให้ผมกดคอนชุบพอดี นะฮะ โอ้ใจดีจริงๆนะครับ คนนี้อีกแล้วเจ้าเก่า ทำไม กูตายกับท่านี้มากนะฮะ ท่านี้ตายบ่อยมากดีฮะดีฮะเอ้า ไม่ละ ช่วยดูด้วยนะฮะ โอ้โหมาช่วยกัน3คนไม่เป็นไรฮะคนเดียวก็หรูแล้วฮะ เกรงใจจริงๆโดนด้วยเหรอฮะ ชิบ ต้องระยะเผาขนกันอย่างนี้นะฮะโอ้โห โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะเดี๋ยวก็จะอัพคลิปหน้านะฮะคลิปหน้าจะเป็น คลิป game อะไรนะครับผมก็ฝากติดตามผมด้วยนะฮะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบผมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมและก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับผมก็มาพบกันได้ใหม่ครับผม